สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมมูเตลูนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการพยากรณ์ดวงของชาวราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนตุลาคม 2566 นะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ คือผู้ที่เกิดวันที่ 21 เมษายน ถึง 20 พฤษภาคมนะคะ 21 เมษายน ถึง 20 พฤษภาคมนะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจไม่ตรงกับทุกคน ขอให้รับแต่พลังงานบวกพลังงานที่ดีกลับไปนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณคนที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ คอมเมนต์ดีๆให้หมอเมย์นะคะ ขอให้คุณสมหวังในชีวิตนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ขอไพ่10ใบนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 The Star นะคะ The Moon Six of Swords The Chariot Nine of Swords King of Pentacles Strength Nine of Cups Eight of Swords ไพ่ตัวตนของคุณนะคะ The Star ไพ่แห่งความหวัง ไพ่แห่งกำลังใจนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีเรื่องให้กลุ้มอกกลุ้มใจ ให้เรื่องกังวลใดๆก็ตามนะคะ แต่คุณก็มีความหวังเสมอนะคะ ถึงแม้จะมีเรื่องเข้ามากระทบกับคุณนะคะ แต่คุณก็เป็นคนที่คิดบวกนะคะ คุณคิดว่าจะต้องมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอน เหตุการณ์ที่มันไม่ดี เรื่องราวที่มันไม่ดีในตอนนี้นะคะ มันจะดีขึ้นแน่นอนนะคะ นี่คือความคิดของคุณนะคะ เหตุการณ์ปัจจุบันนะคะ คุณมีเรื่องให้ต้องกุ้มอกกุ้มใจนะคะ แต่ว่าในเรามาดูเมื่ออดีตกันนะคะ The Chariot แล้วก็ Nine of Swords บางท่านนะคะ มีเกณฑ์ได้ เดินทางบ่อยนะคะ ในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ แต่ว่าถ้าในเรื่องของ เรื่องที่ทำให้คุณนะคะ คิดมากกุ้มอกกุ้มใจนี้นะคะ คุณ สามารถที่จะผ่านปัญหานั้นได้ สามารถที่จะจัดการปัญหานั้นได้นะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ มุมานะ เป็นคนที่ขยันนะคะ เป็นคนที่อดทนนะคะ คุณอดทนเก่งมากๆนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ปัญหาอะไรเข้ามานะคะ คุณสามารถที่จะ ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคนั้นไปได้ หรือว่าเรื่องราวใดๆที่มัน ไม่เป็นดั่งใจคุณนะคะ มัน อาจจะเป็น เรื่องอาจจะไม่ใช่ปัญหาก็ได้ แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ทำให้คุณไม่สบายใจนะคะ คุณก็สามารถที่จะจัดการได้นะคะ เพราะว่าไพ่ The Strength นะคะ ปัญหาทุกอย่างคุณสามารถที่จะเอาอยู่ คุณจัดการได้ คุณเป็นคนที่เฉลียวฉลาดอยู่แล้วนะคะ คุณใช้ความฉลาดของคุณ ใช้ความอ่อนโยน ใช้น้ำนะคะ ในการแก้ไข ในการเอาชนะปัญหาอุปสรรคที่มีอยู่ได้นะคะ อิทธิพลรอบข้าง Nine of Cups คุณมีเกณฑ์ที่จะเดินทางท่องเที่ยวนะคะ หรือไม่ก็เดินทางไป หาใครสักคนหนึ่งของคุณนะคะ ไปหาคนรักของคุณก็ได้ แต่ว่าคุณจะมีเกณฑ์การเดินทางนะคะ บางคนบางท่าน มีเรื่องให้กุ้มอกกุ้มใจนะคะ คุณก็เลยต้อง อยากจะที่จะเดินทางไปที่ไหนสักแห่ง บางคนอาจจะอยากเดินทางไปแบบว่า ไปในที่ที่คนไม่รู้จักคุณก็ได้นะคะ เพื่อไป คิดไปทบทวนนะคะ เรื่องราว นะคะ ต่างๆ ที่เป็นอยู่ที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วจะทำอย่างไรดีต่อไปนะคะ ความคิดภายในใจของคุณนะคะ ก็คือ มีความมั่นคงนะคะ ในเรื่องของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะคะ เรามาดูไพ่อนาคตของคุณดีมากๆนะคะ คุณมุ่งหวังที่จะให้ปัญหาทุกอย่างคลี่คลายลงไปนะคะ แต่นะคะ จะมีคนมาช่วยเหลือคุณนะคะ ถ้าสำหรับใครที่มีปัญหาจะมีคนมาคอยช่วยเหลือคุณ ซึ่งคนคนนั้นเป็นผู้ชายอาจจะเป็นพี่เป็นพ่อของคุณก็ได้ คนคนคนนี้เป็นคนนิ่งๆ เป็นคนที่หนักแน่น มีความมั่นคงในจิตใจมากๆนะคะ เป็นคนไม่ค่อยพูด แต่เขาทำอะไรทำจริงนะคะ เขาจะคอยช่วยเหลือคุณนะคะ ถ้าสิ่งไหนที่คุณขาดเหลือนะคะ เขาจะมาช่วยเหลือคุณนะคะ ขอให้คุณสามารถที่จะร้องขอกับเขาได้นะคะ ไพ่สรุป Eight of Swords ปัญหาเรื่องราวที่เป็นอยู่นะคะ ปัญหาเรื่องราวที่มีอยู่ มันเหมือนคุณคิดวนเวียนวนเวียนอยู่ในหัวนะคะ บางทีคุณก็เอาออกจากหัวไม่ได้ ถึงแม้ว่า คุณอยากให้ สิ่งนี้มันจบลง สิ่งที่ทำให้คุณ เครียดอยู่เนี่ยมันจบลงนะคะ แต่ว่ามันเหมือนบางทีคุณ เอาออกจากหัวไม่ได้นะคะ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะคะไพ่ตัวตนของคุณเป็นเดอะสตาร์นะคะ คุณสามารถที่จะ อาจจะต้องใช้เวลาเยียวยานะคะ แต่ คุณมีความเชื่อมั่นว่าในสถานการณ์ต่างๆที่มันเลวร้ายอยู่นี้นะคะ มันจะคลี่คลายลงไป มันจะ จบลงไป อย่างเร็วโดยเร็วนะคะ เรามาดูไพ่นางฟ้ากันนะคะว่าไพ่นางฟ้าอยากบอกอยากแนะนำอะไรกับคุณนะคะ ถ้าใครที่มีปัญหาในเรื่องของการเงิน ของคนนี้สามารถช่วยคุณได้นะคะ หรือไม่ก็บางคนบางท่านมีเกณฑ์ที่จะได้บ้านได้ที่ดินได้ทรัพย์สินได้มรดกด้วยนะคะ แต่ว่ายังไงขอให้คุณอดทนนะคะ อดทน สิ่งที่ดีกำลังรอคุณอยู่นะคะ ขอให้คุณอดทนในช่วงนี้นะคะ Travel ให้นางฟ้าบอกให้คุณไปท่องเที่ยวบ้างนะคะ ไป ในที่สถานที่ใหม่ๆนะคะ บางทีนะคะคุณจะได้ ความคิดได้ เห็นสิ่งใหม่ๆ แล้วคุณอาจจะได้ไอเดียก็ได้นะคะ An upcoming trip นะคะ prove to be life changing in positive way นะคะ มันจะช่วยให้คุณมองบวก คุณขอให้คุณได้ไปท่องเที่ยวในสถานที่ที่คุณอยากไปนะคะ ไปเพิ่มพลังให้กับตัวเอง ไปเพิ่มพลังงานที่ดีให้กับตัวเอง ไปเพิ่มพลังบวกให้กับตัวเองนะคะ เมื่อคุณคิดบวก ว่าคุณคิดว่าคุณจะสามารถผ่านไปได้ เมื่อคุณคิดว่าคุณจะประสบความสำเร็จ เมื่อคุณคิดว่า ปัญหาต่างๆจะคลี่คลายลงไปนะคะ จักรวาลนะคะ เมื่อจักรวาลได้รับรู้นะคะ จักรวาลจะทำให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณคิดนะคะ คิดอย่างไรได้แบบนั้นนะคะ Do some research นะคะ ขอให้คุณศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลนะคะ มันมีปัญหาในเรื่องอะไรนะคะ คุณอาจจะไปสอบถามคนรอบข้างได้ หรือว่าอ่านหนังสือได้เพิ่มเติม หรือว่าดูใน Google ใน YouTube ก็ได้นะคะ คุณสามารถที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ อันไหนที่คุณไม่รู้นะคะ คุณก็ไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะ You need more information นะคะ คุณต้องการที่จะได้เอกสารได้ข่าวสารใหม่ๆนะคะ กับสถานการณ์ที่เป็นอยู่นะคะ About this situation นะคะ Look into it future before proceeding นะคะ ขอให้คุณมองไปสู่เป้าหมายของคุณนะคะ แล้วเมื่อคุณมีเป้าหมาย คุณจะสามารถจัดการระหว่างทางได้นะคะ คุณจะจัดการได้ว่าคุณจะทำอย่างไรต่อไปเพื่อให้บรรลุเป้าหมายของคุณนะคะ แต่ยังไงขอให้คุณศึกษาหาข้อมูลให้ดีนะคะ ถ้าบางคนบางท่านอยากที่จะลงทุนนะคะ ก็ขอให้คุณศึกษาข้อมูลนะคะ ให้ถี่ถ้วนนะคะ ให้มีความรู้ในเรื่องของการลงทุนนั้นๆนะคะ หรือว่าในงานนั้นๆที่คุณทำอยู่นะคะ Ask for what you want นี่ไงคะ ร้องขอว่าคุณต้องการอะไร คุณสามารถที่จะร้องขอกับจักรวาลได้นะคะ Let the universe and other people know what you need นะคะ ขอให้จักรวาลหรือว่าคนรอบข้างของคุณนะคะ ได้รับรู้ว่าคุณต้องการอะไรนะคะ ตามที่หมอเมย์บอกนะคะเมื่อคุณ มีความเชื่อ มีความเชื่อมั่นนะคะ คุณสามารถที่จะร้องขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ร้องขอกับจักรวาล ขอแค่คุณมีศรัทธานะคะคุณก็จะได้รับนะคะขอแค่มีศรัทธาไม่ต้องมีข้อสงสัยอะไรใดๆนะคะเพียงแค่ศรัทธาเท่านั้นนะคะแล้วก็ร้องขอกับจักรวาลนะคะกับที่คุณนับถือได้เลยนะคะแล้วท่านจะประทานพรให้กับคุณนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะยังไงขอให้ผ่านพ้นนะคะ ในคืนที่อาจจะขมุกขมัวนะคะเป็นเดอะมูนนะคะแต่ว่า ไพ่ตัวตนของคุณนะคะเป็นเดอะสตาร์ก็คือความหวังยังมีแสงสว่างอยู่นะคะคุณมีความหวังเสมอนะคะว่าคุณจะทำได้คุณจะประสบความสำเร็จไม่ว่าเรื่องใดๆก็ตามนะคะ ยังไงขอให้คุณนะคะ เชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณทำได้บางคนบางท่านอาจจะขอกำลังใจขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับ จักรวาลได้เลยนะคะแล้วก็ศึกษาหาข้อมูลไปเที่ยวพักผ่อน ผ่อนคลายจิตใจบ้างนะคะขอให้คิดบวก เมื่อคุณคิดบวกก็จะมีแต่สิ่งดีๆนะคะเข้ามาหาคุณเองนะคะคุณจะหาทางออกทางแก้เจอแน่นอนนะคะถ้าสำหรับคนที่มีปัญหาอยู่นะคะ ยังไงฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ดีๆให้ช่องเมมูเตลูด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ